You have returned, Minotaur.
Godlike. Double kill. Legendary. Double kill.
To die!
Launch attack. Our turret, our turret is under attack.
สบายดีปีใหม่ทุกคนสบายดีปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคน สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ผ่านมาแล้วทุกคนก็ถือว่าบ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อหลายวันเลยทุกคนถือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของต้นปีนี้เลยทุกคนเออคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็มาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะสิเป็นจังได๋ทุกคนสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ทุกคนเนาะเอออัลดัสนี่ยังโหดคือเก่าหรือบ่ทุกคนแต่ว่าสำหรับเกมนี้ก็สิมาฝากมาตอนโดยคลิปอัลดัสนี่แหละทุกคนเนาะถือว่าเป็นคลิปแรกของเบโนหนึ่งที่ว่ามาหลินให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าเกมนี้ก็ตึงพอสมควรเลยทุกคนภายก็กลางก็มีทั้งซีซีตัวละครใหม่นั่นเองอ่าแล้วก็มอสโคบอีกทุกคนโอเดสแล้วก็สู้แฟนนี่นำอีกทุกคนโอเคเนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนถือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เลยอ่าถือว่าจะมาจัดให้ทุกคนมันๆกันเลยทุกคนอ่าสำหรับตัวละครอัลดัสนะทุกคนทุกคนเข้ามาเฮาก็สเต็ปเดิมนี่คือเก่าทุกคนแต่ว่าสำหรับตัวละครซีซีเนี่ยก็คือมาลินเป็น อี เอ็กซ์ พี นะทุกคนเนาะสำหรับตัวละครนี่ก็เป็นตัวละครใหม่สเต็ปเดิมได้ทุกคนเนาะมาตัดคลิปนั่นเองทุกคนเออตัดคลิปเพื่อสิฟาร์ม stack ได้ไวนั่นเองเพราะว่าอัลดัสมันต้องการ stack ทุกคนถ้าได้ stack ไวนี่ก็คือมันจะแห้งนั่นเองทุกคนเอาเดี๋ยวมาอ่าลงไปเล่นกลางอีกคือเก่าทุกคนเดี๋ยวมาตัดคลิปเวทก่อนอ่าเดี๋ยวมาวาร์ปโซนี่จักหน่อยทุกคนแต่ว่าสำหรับตัวละครใหม่นี่น่าจะเป็นนักยิงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าไปยืน อี เอ็กซ์ พี เซยทุกคนน่าจะเป็นนักยิงดีกว่าทุกคนแต่ว่าเป็นนักสู้เซยเลยอ่าเดี๋ยวขอได้บอกตัวนี้โอ้โหที่ว่าเฮาก็มาลาดโนแลนไปเซยอยู่บางวันแล้วสิบ่ด่าทุกคนเอาเดี๋ยวขอคลิปกลางนี่ก่อนจักบาททุกคนเดี๋ยวกันแลนขึ้นไป อี เอ็กซ์ พี คือเก่าแต่ว่าเป็นทางโอ้โหมอดครบเก็บ ซี ซีเฮาไปได้นะเอ้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามอดยังบ่ทันไปทุกคนน่าจะยัดเข้าไปสองมัดก็น่าจะเรียบร้อยทุกคนถ้าคูลดาวน์สกิลสองมาก่อนจังหวะนี้ฟิกเกอร์เข้าไปโอ้โหเฮาก็ยืดเออทุกคนน่าเสียดายน่าจะขาได้อยู่แล้วตะกี้ทุกคนแต่ว่าเฮาเข้าไปเฮาจำสกิลสองก่อนทุกคนโอ้โหถ้าว่าเฮากดสกิลหนึ่งแล้วสกิลสองจึงตามโดยสกิลหนึ่งอีกน่าจะเรียบร้อยทุกคนผิดพลาดของเฮาเองทุกคนอ่าเดี๋ยวซีซีทุกคนยัดเข้าไปสองมัดทุกคนโอ้โหจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนเพราะตัวละครซีซีเดี๋ยวมันแห้งอยู่แล้วทุกคนสำหรับสกิลหนึ่งของเราทุกคนอ่านี่ทุกคนโอ้โหโยโย่ของเราทุกคนเอาปิ้วปิ้วปิ้วเลยจังหวะนี้ออกมาถูกขีบบาทหนึ่งทุกคนเขาในป่าอีกคือเก่าทุกคนบกล้าจึงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ออกมาโอ้โหมอดโคบทุกคนเนาะถ้าว่าเราบ่ว่าออกไปได้ตะกี้เนี่ยนะจะเรียบร้อยทุกคน อ่าเดี๋ยวมาเลนกลางอีกคือเก่าทุกคนแต่ว่าทั้งเทิงนี่โนแลนก็เฮาก็ไปใส่เลยจังหวะนี้แฟนนี่น่าจะบ่รอดทุกคนไปทางอัลลอดเออทุยไปทางโนแลนเก็บไปอีกคือเก่าทุกคนอ่าหลังจากนั้นก็เปิด ulti ขึ้นไปหามอสโคบทุกคนถามว่ามีตัวเดียวเฮาน่าจะยัดกันเราอยู่ในป้อมเลยทุกคนแต่ว่ามีตัวละครซีซีอยู่นำทุกคนเฮาเลยบ่กล้าแต่ว่าสำหรับตัวละครใหม่ตัวละครซีซีทุกคนคิดคือกันบ่ว่าถ้าไปออกเป็นเบสนี่เฮาคิดว่าน่าจะแห้งกว่าออกเป็นนักสู้ทุกคนทุกคนคิดคือกันบ่อ่าถ้าว่าไผเคยที่ว่าเอาตัวละครตัวนี้ออกไปเป็นเครื่องเวทนี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อว่าอ่ามันแห้งหรือบ่แห้งแต่ว่าสำหรับความคิดเฮานี่คิดว่ามันน่าจะแห้งทุกคนเอ้าเดี๋ยวมาใส่มอดครบจะบาทก่อนโอ้โหแต่ว่ามอดครบนี่กากากาก็กลัวเฮาก็กาทุกคนเออบ่กล้านั่นเองบ่กล้าอยู่ในป้อมทุกคนแต่ว่าอยู่นอกนะเฮาใส่ก็เต็มที่แน่นอนเอามาจังหวะจะได้มอดครบโอ้โหจังหวะนี้ขอได้บ่สองมัดมอดครบสองมัดได้หรือบ่ตุ่มไปบาทนึงจังหวะนี้ขออีกมัดเดียวทุกคนจังหวะนี้บ่รอดโอ้โหทุกคนน่าเสียดายไปทุกคนเนาะอยากเก็บมอดครบไปหลายทุกคนสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยเลยมาจังหวะนี้เปิด ulti ขึ้นไปเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่าตัวละครซีซีจังหวะนี้โนแลนสิเก็บไปได้หรือบ่ทุกคนจังหวะนี้บ่รอดแน่นอนทุกคนมาจังหวะนี้ยัดเข้าไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นทางเฮาที่ว่ามาเก็บไปได้แต่ว่าจังหวะนี้มอดครบขึ้นมาจะได้เอาบอจังมัดจากได้จังหวะนี้อื้อหือเข้าในป่าอ่าถอยออกมาก่อนใจเย็นๆก่อนมอดครบโอ้โหวาร์ปสิอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้กินกับปันออดัดแน่นอนตอนนี้ขอเก็บฝรั่งก่อนเออเก็บเงินเก็บคำก่อนอ่าเก็บ stack ก่อนเออหรือว่าเก็บแห้งนั่นเองทุกคนอ่า stack ก็คือแห้งของอดัดนี่แหละแต่ว่าเก็บ stack หลายๆความแห้งมันก็หลายหั้นนะอ้าวจังหวะจะได้ตัวละครซีซีใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมึงสิตกโยโย่ <laughs> บ่น่ามาตั้งชื่อว่าตัวละครซีซีเลยนะจะตั้งชื่อว่าโยโย่กันเนาะ <laughs> เพราะว่าอาวุธของเราน่ะก็คือโยโย่นี่เอามาจังหวะนี้โนแลนออกมาทุกคนโอ้โหแต่ว่าไปตั้งเฮาที่วันลาดโนแลนไปทุกคนโนแลนแม่งโคตรแห้งทุกคนโอ้โหบอกเลยว่า combo skill นี่แม่งโคตรแห้งเลยอ่าแต่ว่าเป็นทางเฮาที่ว่าลาดไปได้นั่นเองทุกคนอ่าแต่ว่าทางเลนกลุ่มนี่ก็เป็นทางทีมเฮาที่ว่าโอ้โหกดขึ้นไปเลยมาจังหวะนี้แฟนนี่จะได้จังหวะนี้บอลลอดแน่นอนทุกคนโอ้โหว่าสิมาลาดอีกทุกคนแต่ว่าบ่ได้ทุกคนเออตะกี้นี่ก็ลาดโนแลนไปแล้วว่าสิมาลาดอีกครั้งที่สองทุกคนแต่ว่าลาดบ่ได้ทุกคนอ่าเดี๋ยวขอฝากมาอีกตอนหนึ่งทุกคนใจเย็นๆก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบโดหนึ่งแน่ทุกคนถือว่าบ่ได้พาเกมด้นและเสียงก็อาจเปลี่ยนไปแน่และก็การเว้าก็อาจจะบ่ลองไลค์มาจังหวะที่คนโอ้โหความแห้งมันเริ่มมาเลยทุกคนเนาะถูกตัวละครซีซีตกโยโย่ไปเลยทุกคนด้วยอ่าสองมัดของออดัสนั่นเองทุกคนเนาะโอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรแห้งทุกคนตอนนี้ stack ของเราก็สองร้อยกว่าๆแล้วทุกคนเลเวลเก้านั่นเองอ่าเดี๋ยวขอดันเล่นนี่เกินทุกคนเนาะเก็บคลิปเก็บ stack กันก่อนทุกคนอ่ามาจังหวะนี้จะได้แฟนนี่มาจังหวะนี้อื้อหือมาให้ทุบซะดีๆจังหวะจะได้ตูมไปบาทหนึ่งทุกคนเกือบแตกไปแล้วทุกคนแต่ว่า ulti มาจังหวะที่คนเดียวเปิด ulti เข้าไปเลยอ่าแต่ว่ามีตัวละครซีซีมาเอาตัวละครซีซีดีกว่าทุกคนถ้าฟื้นไปเอาแฟนนี่น่าจะเข้าในป้อมใหญ่เลยน่าจะตายฟรีทุกคนก็เลยเอาตัวละครซีซีก่อนยัดเข้าไปซองมัดนอนตายอีกคือเก่าทุกคนโอ้โหแม่งโคตรแห้งคือเก่าเลยสำหรับออดัสนะทุกคนเนาะถึงสี nerf ขึ้นอ่าถึงสีบ่ได้ nerf ขึ้นก็ตามนะเออว่าพี่ทุกคนเอามาจังหวะจะได้โอ้โหเรียบร้อยทุกคน โอ้โหมันอยากเกินอะไรที่กระข่าวว่าปั๊บลงนี่ก็ยังแห้งคือเก่าอยู่สำหรับอัลดัสมาจังหวะนี้แฟนนี่จะได้มัดที่สองเรียบร้อยทุกคนมัดเดียวเลยทุกคนโอ้โหสำหรับแฟนนี่เนาะทุกคนเนาะมาจังหวะจะได้ซีซีออกมาอีกแล้วจังหวะนี้ขออีกมัดหนึ่งได้หรือบ่จังหวะนี้บ่ถึกทุกคนโอ้โหน่าเสียดายตะกี้นะทุกคนเนาะคิดว่าจะเก็บไปได้ทั้งสามตัวทุกคนแต่ว่าตัวละครซีซียังอ่ายังดีอยู่ยังโศกดีอยู่ทุกคนเนาะมัดสุดท้ายบ่ถือเลยทุกคนถ้าถือเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยทุกคนเอาเดี๋ยวฟาร์ม stack กันอีกต่อทุกคนเออตอนนี้ stack ก็ได้อ่าสามร้อยกว่านะทุกคนเอาบอกเลยว่าสองมัดเดียวเอาแฟนนี่ออกมาแล้วจังหวะนี้ตูมไปบานหนึ่งเกือบแตกไปแล้วจังหวะนี้คออีกมัดหนึ่งนี่เลยบอกโอ้โหแฟนนี่หนีไปได้จังหวะจะได้มอดครบ อือหือจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหแลนนำมาแลนนำมาหากับปั่นตูมไปบาทหนึ่งจะได้มัดที่สองตายเมื่อสองหรือบอทุกคนตายไปแต่ตัวเดียวแต่ว่าสำหรับตัวละครซีซีจังหวะนี้บอลอดอีกคือเก่าทุกคนไม่ต้องเข้าจะว่าเก็บไปได้ทั้งสองตัวอีกคือเก่าโอ้โหบอลเลอร์แม่งโคตรแห้งเลยทุกคนยังแห้งอีกคือเก่าแล้วก็สีมือก็ยังคือเก่าทุกคนนะแต่ว่าเราอาจจะบ่ได้ลงคลิปอ่าบ่ได้ลงคลิปปกติคือแต่เก่าทุกคนอ่าโดนๆลงเทื่อนึงทุกคน เจ็ดแปดมือลงเทื่อนึงทุกคนอยากลงทุกมืออยู่เอามาจังหวะจะได้แฟนนี่เข้ามาขอเปิดทันทีนี้ก่อนจังหวะนี้โอเดสขอมัดเดียวได้หรือบ่จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหมัดเดียวกับบ้านเย่เลยถือว่าเขาก็เก็บไปเนื้อเทปไปเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ได้เก้าคิวไปแล้วทุกคนแต่ว่าสำหรับสกอร์ทีมนี้ก็บอกเลยว่าขาดเลยเอาจังหวะนี้มอสมาหรือบ่โอ้โหมาแล้วจังหวะจะได้ตัวละครซีซีช่วยอีกคือเก่าเรียบร้อยมอสครบจังหวะนี้มัดสุดท้ายเรียบร้อยโอ้โหมัดสุดท้ายไม่ได้ว่าลงไปนอนที่นรกเลยเออ <laughs> แม่งโคตรแห้งอะไรทุกคนเนาะเอามาจังหวะจะได้แฟนนี่เออบ่แม่นแฟนนี่สู้ทุกคนจังหวะนี้สู้เตะขึ้นมาจะได้คอมัดเดียวได้หรือบ่สู้จังหวะนี้จะได้ตุ่มไปบ่ถือทุกคนมัดครัวแยบเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหมันอย่าเกินรีคอวาร์ปอีกจักหน่อยจังหวะจะได้มอดมาจังหวะนี้ฟิกเกอร์ออกไปตุ่มไม่มัดเดียวหรือบ่ทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหมัดเดียวกับบ้านเย่เลยจังหวะนี้เปิดอันตีต่อเลยสู้จังไดสู้จังหวะนี้สู้จังหวะนี้ตูมไปบาทหนึ่งโบแตกมัดที่สองจะได้จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนเอาแฟนนี่ออกมาโอ้โหจังหวะนี้มัดสุดท้ายอีกคือเก่าทุกคนเป็นทางเขาจะว่าเก็บมาได้ทั้งสามตัวเลยโอ้โหเอาบลงเลยทุกคนสำหรับอัลดัสมาจังหวะนี้คอเข้าไปหรือบ่แฟนนี่จังหวะนี้โอนเสือกเข้ามาเรียบร้อยทุกคนตกสลิงเลยแต่ว่าเฮากับบอลอดทุกคนว่าอยู่ในดงตีนนะนะมันอยากลายเกินไปอลีทุกคน <laughs> บอลอดทุกคนมาจังหวะนี้ทุกคนเอาเปิดอันตีบินขึ้นไปหาเลยทุกคนสำหรับตัวละครซีซีจังหวะนี้ขอเอาแฟนนี่ได้หรือบอแฟนนี่จังหวะนี้อื้อหือถ้าโอนสลิงบ่ทันนี่ก็น่าจะเรียบร้อยนะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้หลอดเฮาก็ขึ้นไปแล้วทุกคนทีมเฮาเอาหลอดนั่นเองทุกคนบอกทีมว่าจะฝ่าเอาหลอดก็บ่ฝ่าเออมาจังหวะนี้ทุกคนเอาฟิกเกอร์เข้าไปเรียบร้อยทุกคนมัดเดียวทุกคนแต่ว่าไปตั้งสู้ถือว่าเตะเฮาเรียบร้อยเลยโอ้โหถือว่าแหลกคิวกันทุกคนอ่าแต่ว่าทีมเฮานี่เอาหลอดตะกี้นี่เฮาเว้าผิดทุกคนเนาะอ่าเฮาบอกหลอดว่าทุยเฮาบอกทุกคนว่าอ่าบ่ฟ้าวเออบอกทุกคนอีกแล้วเฮาบอกทีมเฮาว่าบ่ฟ้าวเอาหลอดอ้าวมาจังหวะนี้คนขอจัดหมอดก่อนทุกคนเอออย่าฟ้าวอย่าฟ้าวว่าเรื่องหลอดนี่จัดอยู่ในป้อมใหญ่เลยเรียบร้อยทุกคนอาจังหวะนี้ขอกลับบาทก่อนเฮ้ยแต่ว่าจังหวะนี้โอเดสโอเดสขอขอได้บ่มัดเดียวโอเดสมัดเดียวอื้อหื หิวเกินไปทุกคนเรียบร้อยเลยทุกคนเป็นทางออเดตที่ว่าเก็บเฮาไปทุกคนอ่ายังบ่แล้วเรื่องหลอดตอนที่ว่าทีมเฮาเอานะเฮาบอกทีมว่าบ่ฟ้าวเอาหลอดเออย่านจบถึงสิแพ้ก็ตามดินคลาสสิกม่วนๆอ้าวแต่ว่าจะมาจังหวะนี้คนโอ้โหทุบบ่ถือคือเก่าทุกคนมาที่สองเรียบร้อยทุกคนบ่มานอีกคือเก่าทุกคนอ่าเพราะว่าเฮาบอกทีมว่าอ่าถึงสิแพ้ก็บ่เป็นหยังดอกลินคลาสสิกอะนะเพราะว่าเฮามาอัดคลิปนี่ได้คลิปยาวๆมาจังหวะจะได้สู้คอมัดเดียวได้บ่เรียบร้อยทุกคน damage สี่พัน โอ้โหมันอยากเกินไปเลยทุกคน โอ้โหยังแห้งอีกคือเก่าเลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้ stack ของเฮานี่ก็สมมาพาควรแล้วทุกคนเนาะถือว่ามัดเดียวกับบ้านเย่แน่นอนจังหวะนี้ flicker เข้าไปโอ้โหร้อนอีกแล้วทุกคนนี่แหละทุกคนสาเหตุที่บ่ได้เล่นเกมโดนทุกคนเนาะใส่ skill บ่คล่องแคล่วปานใดแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยไปทางป้อมแต่ว่ายิงเฮาเลยบ่มีคนฆ่าเฮาซ้ำทุกคนเนาะ <laughs> ตายโง่นั่นเองมาจังหวะนี้คนเปิดทันทีเข้าไปจังหวะนี้แฟนนี่น่าจะมัดเดียวตายคาอากาศเลยบอลลื่นได้จังหวะนี้แฟนนี่จะไปใส่แฟนนี่จะไปใส่จังหวะนี้ขอมัดเดียวได้เลยบอแฟนนี่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหตายกลางอากาศเลยจังหวะนี้มอสครบมอสครบอื้อหือ แต่ว่าไปทางลูนอกที่ว่านำไปจังหวะนี้ได้ลูนอกเรียบร้อยทุกคนไปทางมอสเก็บไปได้อีกคือเก่าจังหวะนี้มอสมอสไม่ขาซะดีๆมอสจะไปใส่อื้อหือยังดันออกมาอยู่อ่าจังหวะนี้คอแลนนั่นหรือว่าโอ้โหยังมีโอกาสได้ตีคลิปเซยอยู่จังหวะนี้มอสสิไปใส่มอสสิไปใส่ไม่ขาซะดีๆจังหวะนี้อ่ามันน่าจะอยู่ป่าแถวนี้แหละว่าเออมาจังหวะอยู่ในนี้หรือบอทุกคนโอ้โหแลนใกล้ทุกคนจังหวะนี้แลนใกล้ทุกคนดีแต่ว่า skill สอง stun ก่อนสุดท้ายแล้วก็ปั่นกัน skill หนึ่งยัดเข้าไปเรียบร้อยทุกคนกับบ้านเย่เลยมาทุกคนจังหวะนี้เปิด ulti บินเข้าไปจังหวะนี้ซีซีสีหลอดหรือบอจังหวะนี้ซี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 เรียบร้อยทุกคนอาจังหวะนี้คอแวะสู้เลยหรือบอตูมไปมัดเดียวกับบ้านเย่ทุกคนโอ้โหไปทางเขาถือว่าถูกไปมัดเดียวกับบ้านเย่คือเก่าทุกคนสลับสู้ทุกคนมาทุกคนตอนนี้สกอร์ทีมเฮากับสี่สิบเก้าเลยบอกลาไปทางมอสโคบได้เลยทุกคนจังหวะนี้ bye bye มอสโคบจังหวะนี้ bye bye หรือบอเรียบร้อยทุกคนมัดเดียวทุกคนบอกเลยว่าแม่งโคตรมันทุกคนถูกมัดเดียวกับบ้านเย่กับบ้านเย่เลยอ้าวจังหวะนี้แฟนนี่มาที่ป้อมบอหรือได้จังหวะนี้อื้อหือขอบินต่ำจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยไปเลยทุกคนเออขอวาร์ปกันก่อนนะนะด็อกเตอร์ <laughs> อ้าวจังหวะนี้แฟนนี่อีกแล้วจังหวะนี้อื้อหือออกมาให้ถ่ายซะดีๆแฟนนี่ใต้ค่าอากาศเลยดูบอจังหวะนี้โอ้โหร้อนออกไปลุมเลยทุกคนสำหรับแฟนนี่จังหวะนี้ขอไล่ขาแฟนนี่ก่อน skill ulti กับโบทันมาทุกคนสำหรับ skill สามเอามาแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเปิด ulti นำเลยจังหวะนี้สิบินหนี้ได้หรือบอทุกคนนะสำหรับแฟนนี่ทุกคนแต่ว่าเฮานี่ก็บินตามแล้วจังหวะนี้ถูกไปมัดเดียวทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โห damage สี่พันเลยเอาจังหวะนี้มอสโคบมาแล้วจังหวะนี้ flicker เข้าไปทุกคนแต่ว่าทั้งมอสโคบนี่มีวายูพบนั่นเองทุกคน แต่ว่าเฮาก็ขาบ่ได้ทุกคนน่าเสียดายไปทุกคนถ้าว่าวายูพบบ่มานี่นะจะมาเดียวกับบ้านเย่คือเก่าเด้อทุกคนนั่นน่าจะได้สองคิวแต่ว่าก็บ่เป็นหยังทุกคนถือว่าแลกคิวกันไปแต่ว่าเฮาก็ยังงึดคลิปมาอยู่ทุกคนเนาะขาโหดปานนี้ก็ยังไปกดยอมแพ้สุดยอดอหลีทุกคนหมดคำสิเว้าเลยโอ้โหถือว่าอ่อนให้ทุกคนนะถือว่าให้ทีมโป้นขามชนะซะอ่าสำหรับสกอร์เฮานี่ก็ ได้ซาวปลายกว่าคิวเลยทุกคน แต่ว่าทีมเฮานี่ยอมแพ้งงเลยทุกคนงงเลย เออบ่ฮู้ว่าคิดแนวใดแต่ว่าก็อ่ะก็ถือว่ายอมก็ยอมไป แต่ว่าทีมเฮานี่ก็บ่ลินอีกคนนึงทุกคนเนาะถือว่าเป็นตัวละครใหม่นั่นเอง เอ เอฟ เค นั่นเอง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้นี้เนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปแน่ทุกคนเนาะอ่าถือว่าบ่ได้ลงคลิปปกติทุกคนช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาแน่แต่ก็สิพยายามลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งปกตินะทุกคนเนาะหลายคนถามว่าไอ้เบ้เซาลิ้นแล้วบ่ยังบ่ทันเซาเด้อถือว่ายังลิ้นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาปานใดนะทุกคน